เออเออเออกระเตี๋ยว
พุงขนาดนี้ยังไม่หยุดกินนะคะ อ้วน อ้วน เฮ้ย
หมูแซ่บ
ดูพุงเธอสิเนี่ย พุงจะแตกแล้วเนี่ย
มัมเลยอ่ะ
ดูดิพุงจะแตกแล้วเนี่ย
สาวพุงใหญ่
อ้วนอ่ะ
กันก็มาจะกินอะไร
ออกไป
ดึง ดึงดึง
อันเบิดขนมอะไร เออเออเออกระเตี๋ยว
พุงขนาดนี้ยังไม่หยุดกินนะคะ อ้วน อ้วน เฮ้ย
หมูแซ่บ
ดูพุงเธอสิเนี่ย พุงจะแตกแล้วเนี่ย
มัมเลยอ่ะ
ดูดิพุงจะแตกแล้วเนี่ย
สาวพุงใหญ่
อ้วนอ่ะ
กันก็มาจะกินอะไร
ออกไป
ดึง ดึง ดึง
อันเบิดขนมอะไร เออเออเออกระเตี๋ยว
พุงขนาดนี้ยังไม่หยุดกินนะคะ อ้วน อ้วน เฮ้ย
หมูแซ่บ
ดูพุงเธอสิเนี่ย พุงจะแตกแล้วเนี่ย
มัมเลยอ่ะ
ดูดิพุงจะแตกแล้วเนี่ย
สาวพุงใหญ่
อ้วนอ่ะ
กันก็มาจะกินอะไร
ออกไป
ดึง ดึง ดึง
อันเบิดขนมอะไร เออเออเออกระเตี๋ยว
พุงขนาดนี้ยังไม่หยุดกินนะคะ อ้วน อ้วน เฮ้ย
หมูแซ่บ
ดูพุงเธอสิเนี่ย พุงจะแตกแล้วเนี่ย
มัมเลยอ่ะ
ดูดิพุงจะแตกแล้วเนี่ย
สาวพุงใหญ่
อ้วนอ่ะ
กันก็มาจะกินอะไร
ออกไป
ดึง ดึง ดึง
อันเบิดขนมอะไร เออเออเออกระเตี๋ยว
พุงขนาดนี้ยังไม่หยุดกินนะคะ อ้วน อ้วน เฮ้ย
หมูแซ่บ
ดูพุงเธอสิเนี่ย พุงจะแตกแล้วเนี่ย
มัมเลยอ่ะ
ดูดิพุงจะแตกแล้วเนี่ย
สาวพุงใหญ่
อ้วนอ่ะ
กันก็มาจะกินอะไร
ออกไป
ดึง ดึง ดึง
อันเบิดขนมอะไร